เครื่องบินก็มานี่เลย อันนี้
ร้อนเนี่ยไม่บอกกล้าสั่งมาขายเลย
ไข่ปลอม
ก่อนไม่ใส่น้ำตาล
ที่เราสั่งมาคืออร่อยทุกอย่าง อืม
จะติดเค็มนิดหน่อยถ้าคนไม่ชอบเค็ม
เออสามารถบอกเขาได้นะว่าแบบ
อย่าเค็ม
ไม่เอออย่าเค็มมากเพราะว่าร้านนี้เขาจะแบบทำติดเค็มนิดนึงแต่คืออร่อย ทุกเมนูที่เห็นในคลิปก็คืออร่อยทุกเมนู
โอ้โหคือกันแล้ว เดี๋ยวนี้ชอบดูหนังบี
ยาพี่แพรกับผัวบักสตีฟพี่บีก็บัก
ได้
ทำให้ไข่อ๋อเหรอ
วัดเพื่อนลูกอ่ะ
อืม
เขาแบบรีวิวเราต้องไปเดี๋ยวต้องหาวัดไป
กินนะแม่ อืม อืม
อืมของแท้แท้วะ
อร่อยมาก
อร่อยเลยครับ
เหรอ ไม่อร่อยเลยเหรอ
กินไม่ได้เลยครับกินไม่ได้เลย
กินไม่ได้แน่ใจเหรอ
เออ
จานคุณมัน say otherwise นะ
เออมันอ่ะเอาอ่ะอันนี้เจนนี่กินครับ อันนี้เจนนี่กิน
ใช่เหรอ แล้วจานนั้นของใคร ไม่อร่อยเท่าไหร่นะคะ เกลี้ยงค่ะทุกคน
ร้าน ร้านนี้ให้ร้านนี้ให้น้อยมากเลยนะครับ มาถึงก็เป็นอย่างนี้แล้ว
เยี่ยมอะ
ขอคอมเพนนะ เป็นยังกินมากินตลอดเลยเนี่ย คือไห้หน่อยแท้
ให้น้อยให้อาหารน้อย